สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ และวันนี้ได้ซองกันน้ำมาจากการเล่นเกมของสาวน้อย PK และ PK ก็ได้เป็นซอง แบบนี้เลย แต่ได้เอามาใส่ของเล่นแทน เพราะว่าไม่มีโทรศัพท์นะฮะ เป็นเจ้าหญิงเอลซ่า เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ไปซื้อตุ๊กตาเอลซ่าตัวนี้มาของ PK เอง โอ้โห กล่องนี้นะครับ เป็นตุ๊กตาหน้ากล่องเขียน Frozen เป็นชุดแต่งตัวนะครับ ที่มีมงกุฎมีสร้อยมีคทา และเจ้าหญิงเอลซ่าของเรา ที่ใส่มาในชุดสีฟ้าที่เป็นธีมของเขานั่นเองนะ สำหรับเด็ก3 ขวบอยากจะแกะเลยไหมครับ
ใช่
ขอบคุณค่าก่อน เรามาแกะด้วยกันเลย เดี๋ยวให้คุณป้าช่วยแกะ โอเคอะ มายืนข้างๆหนูน้อยเอลซ่าของเรา เขาจะติดสติกเกอร์
ดีกวาง
มีตัวอะไรบ้างลูก
ดีกวางคูส
เหรอ
กวางคูส
มีกวางเนาะ ลุงก็ไม่รู้จักนะว่าเอลซ่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่เด็กสมัยนี้จะรู้จักกันนะครับว่าเป็นตัวอะไร ว้าว แกะกล่องแล
เอา ซี้ปูสีน่าเย็นเลย
ว น่ารักมากนะครับ เป็นเจ้าหญิงเอลซ่าที่น่ารักของเราจริงๆ
A queen.
เป็นที่ถูกใจของเด็กๆนะครับ
A queen.
แต่รู้สึกว่ามงกุฎนี้จะใส่สำหรับ คนนะฮะ ไม่ใช่ตุ๊กตานะครับ โอเคได้แล้วเจ้าหญิงเอลซ่าของหนู ชอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่มงกุฎให้เจ้าหญิงตัวน้อยคนนี้
We were I'm a
ให้เหมือนเอลซ่านะครับ
queen and queen the way this
โอเคไหนเราลองมาใส่มงกุฎเหมือนเอลซ่ากัน โอเคมงกุฎจะเป็นแบบนี้ พีเคใส่มงกุฎหน่อย
Can away.
ไหนใส่มงกุฎหน่อย โอ้โห เจ้าหญิงเอลซ่าตัวจริงนะครับ ยังไม่คุ้นชิน โอเค บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ